พักผ่อนก็หาไม่ทำงานที่เธอเอาแต่สบายแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญอย่าเกียจค้านการทำงานนะพวกเรา งานน้ำพักผ่อนก็หาไม่ทำงานที่เธอเอาแต่สบายแก่จน
พี่น้องลูกเสือครับ
ตายขอทำนายว่าไม่เจริญ
การเข้าค่ายลูกเสือ
แก่
สิ่งสำคัญที่สุดในการเข้าค่ายก็คือการมีระเบียบวินัย
จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญ
คนที่มีระเบียบวินัยจะประสบความสำเร็จ
อย่าเกียจค้านการทำงานนะพวกเรา
ในการฝึกอบรม ในการดำรงตนในชีวิตประจำวันได้
งานน้ำพักผ่อนก็หาไม่ทำงาน
ผู้ที่สำเร็จในชีวิตครับ มีตัวอย่างแบบอย่างให้เราเห็นได้อย่างง่ายดายรอบๆข้างเรา
ที่เธอเอาแต่สบาย แก่ จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญ
ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆตำรวจ พี่ๆทหาร
แก่
ที่มาช่วยเหลือเราวันนี้
จน ตายขอทำนายว่าไม่เจริญ
และคุณครู เขาเป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่
อย่าเกียจค้านการทำงานนะพวกเรา
ของ ลูกเสือและเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ สิ่งที่เขาประสบความสำเร็จในวันนี้ได้เพราะเขามีวินัย
งานน้ำพักผ่อนก็หาไม่ทำงาน ที่เธอเอาแต่สบาย
เราเนตรนารีและลูกเสือทุกคนจะต้องมีวินัย
แก่ จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญ
ในการฝึกอบรมในวันนี้ขอให้ทุกคน ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
แก่ จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญอย่าเกียจค้านการทำงานนะพวกเรา
ผู้บังคับบัญชาลูกเสือรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขตดำมิตรภาพที่128ทางกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่446ผู้กำกับลูกเสือ เนตรนารีและผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนบ้านเขตดำมิตรภาพที่128
นะเตาประเภทนี้เรียกว่าเตาสามเป้านะครับ ใช้ก้อนหินลูกใหญ่นะครับหรือขนาดพอเหมาะที่เราจะตั้งภาชนะ ตรงนี้ไม่
นี่พี่
นี่นะ ลูกนี้หาครับ นี่ครับ ไม่เลยนะมีนะครับผู้การทำได้ของลูกนะครับตอนนี้ก็
<laughs> เที่ยวสุดท้ายเที่ยว เร็ว เร็วไกล มูเดียว
เย็นมาพิมพ์กันมันเนอะ
วันนี้เราได้ ที่ค่าย กิจกรรมลูกเสือณกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 446 วันนี้ รู้สึก มีความสุขได้เห็นรอยยิ้มของพวกเราความรักความสามัคคี ในหมู่คณะ ให้ลูกเสือเนตรนารีสามัญ ลูกใหญ่ นำความรู้จากที่ได้เข้าค่ายวันนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันและให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ทุกคนผ่านไปได้ด้วยดีนะครับนะถ้าเป็นเด็กในเมืองเจอลักษณะนี้ไม่ไหว นะครับได้แค่4ฐานก็ยอม5ฐานก็ยอมแต่พวกเราดิอย่างน้อย8ฐานนะครับวันนี้ นะทั้งหมด14ฐานท่านอาจจะได้ไม่
พวกเราเหล่ามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใด ถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีพ่อพระจอมสยามพร้อมพรึบ ดังมือเดียวยามอยากเห็นช่วยบ่นายบ่วาย
อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่หนัก ก็จักเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวาง